พี่หมงครับไอ้โลดมันเข้าไปนานสักขนาดเนี้ยผมว่าคงจะจัดการไอ้เจขอบเข้ากรงได้แล้วล่ะครับ
หรือไม่ไอ้โรดอาจจะเข้าโรง ไอ้บ๊อบแกเข้าไปดูหน่อยได้ไหมไป
ว้าวไม่เอาอะพี่หมงทำไมเล่าโอ้โหก็ดูดิแผลเก่ายังเลือดซิบอยู่เลยครับ
โอ้โห เอา สวัสดีครับคุณระดาสวัสดีครับหมอตั้มครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาซื้อของเลยครับ
คุณหมอตั้มจะเอาทุเรียนมาให้คุณหมงนะคะ
โอ้โหใจบุญครับผมขอบคุณครับ
จริงๆคุณหมอตั้มตั้งใจจะซื้อมาทานเองนะคะแต่เปลี่ยนใจกระทันหัน
ครับ
ให้คุณหมงดีกว่าค่ะ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ให้พี่หมงดีนะครับพี่หมงทานได้ผมก็ดีใจคือผมทานไม่ได้แล้วผมกลัว
กลัวคอเลสเตอรอลเหรอครับ
กลัวเมียด่า
ไม่ต้องห่วงครับหมอตั้มครับคุณระดาครับคือไอเสียงที่ได้ยินเนี่ยเป็นเสียงที่ไอ้โลดเนี่ยกำลังปราบไก่อยู่ครับป่านนี้ผมว่าไก่ไอ้เจขอบตัวนั้นคงเละไปแล้วแหละครับ
ครับ
เฮ้ย ไอ้เบิ้มที่ว่าในครัวเนี่ยไม่ใช่ไก่หรอกอีแรงชัดๆ แกดูสภาพฉัน ทั้งจิกทั้งตีดูทันทีเละถูเป๋เลย
โธ่ ไอ้หน่วยปราบไก่ โอ้โหแล้วทีนี้ทำไงใหญ่เบิ้มถ้าลูกค้ามาสั่งกับข้าวหรือมาสั่งข้าวกินแล้วฉันจะเข้าครัวยังไงวะเนี่ย
อย่าเข้าไป
งั้นขอระดาเข้าไปดูหน่อยได้ไหมคะ
แม่ ดูสภาพสามคนนี่สิไก่นี่ท่าทางจะดุมากนะ
ใช่ครับใช่ครับนายหญิงอย่าเข้าไปนะครับไอ้ไก่ตัวนี้ผมดูแล้วนะครับมันต้องฝึกศิลปะการป้องกันตัวมาตั้งแต่มันยังเป็นลูกเจี๊ยบ
มีอะไรล่ะจ๊ะพ่อ
ฮะ
ไม่เป็นไรค่ะ
อย่าเข้าไปอย่าเข้าไปครับนายหญิง
ใจจริงๆโอ้ยไอ้โง่ ไอ้คนโคตรไก่ ไหนแกบอกแกแน่นักนะวะ
แน่นักอะไรล่ะฉันจะไปรู้เหรอว่าเจคอบอ่ะมันจะเก่งขนาดนี้ทั้งจิกทั้งตีเอาเดือยแทงแทงไปแทงมาแทงโดนหนอนน้อยซะเลย ยับยับ
แต่แอดนะแต่แอด บอกให้ทำต้มขาไก่ลองกินต้มขากูแล้วกัน ส่งอสุรกายไก่มาซะงั้นนะครับ
มาแล้วค่ะ
มาแล้วมาแล้วเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เรียบร้อย
นายหญิงครับนายหญิงทำได้ยังไงครับ
ไม่ได้ทำอะไรเลยแค่เดินเข้าไปมันก็ยอมเดินเข้ากรงซะเฉยๆอย่างนั้นแหละ
เฮ้ย ทำไมทีกับพวกเรามันตีเอาตีเอาอย่างนั้นล่ะครับคุณระดาครับ
ฉันว่าไก่มันก็เหมือนกับคนนะเบิ้ม มันรู้ว่าใครมาดีใครมาร้ายฉันไม่ได้ตั้งใจจะไปทำร้ายมันสักหน่อยตั้งใจจะไปช่วยมันต่างหากมันก็เลยยอมเดินเข้ากรงซะง่ายๆอย่างนั้นน่ะ
เมียผมนี่เสน่ห์แรงนะเนี่ยโอ้โหขนาดไก่ยังหลงเลยแม่
พี่หมงครับแล้วเอาไงกับไก่นี่ดีครับ
ไปไว้วัดเลย
เฮ้ย พี่หมงนี่ถ้าหมากัดมันละครับ
โอ้ยก่อนห่วงไก่นะห่วงหมาก่อนเถอะดูสภาพเราที่เละยิ่งกว่าหมาอีกนะเนี่ย
หมาไม่เท่าไหร่ละกลัวมันจะตีบาดแตกเลยอะ ดุไหนตัวนี้
แต่แค่โมเดลซื้อใหม่ก็ได้ ไม่เห็นต้องเศร้าขนาดนี้เลย
คือโมเดลเนี่ย เป็นแบบเดียวที่พ่อธันวาซื้อให้ก่อนท่านจะเสียนะนุก
เหตุผลเท่านี้ พอจะเศร้าได้ยัง
ธันวา เราขอโทษนะ เฮ้ย นี่นายร้องไห้เลยเหรอ เฮ้ย คือเราขอโทษจริงๆนะ เราไม่ได้ตั้งใจอ่ะ เราไม่ได้ระวัง แล้วเราก็ไม่รู้ว่าโมเดลอันเนี้ยมันสำคัญกับนายมากขนาดนี้อ่ะ เอาเป็นว่าถ้ามีอะไรที่เราจะทำแล้วลบล้างความผิดได้ เรายอมในทุกอย่างเลยนะ
ยายนุก ของแกมาแล้ว
ไม่ทันแล้วปอย ธันวาเขารู้ความจริงแล้วอ่ะ
เอานาแกดูของก่อนดีกว่าฉันว่ามันแทนกันได้นะ
ดูอะไรอีกล่ะ
แกลองอ่านหน้าเค้กก่อนสิยายนุก
ยินดีต้อนรับนุก นักบินผู้ช่วยคนใหม่ นี่หมายความว่าไงอ่ะ
มันก็หมายความว่าคือแผนต้อนรับน้องใหม่ไง
แล้วที่นายร้องไห้อ่ะ
น้ำตาแห้งแล้วเหรอ เดี๋ยวฉันขอบิ้วแป๊บนึงนะ
นี่คือทุกคนรวมหัวแกล้งฉันเหรอ
เฮ้ย จริงๆแล้วพวกเราไม่ได้อยากทำเลยนะ แต่ไอ้ตัวต้นคิดมันบังคับฉัน
ใครตัวต้นคิดอ่ะ
ไอ้พวกเพื่อนกิน นี่เธอ อย่าคิดมากนะ ที่พวกเราทำไปทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อ ความสะใจของฉันเอง อย่าโกรธเลยนะน้องเดี๋ยวพี่ตังกินหนม
เจเจ
มีอะไรเหรอครับครูมนัญชยา
นี่พอได้แล้ว เมื่อไหร่เจเจจะพูดกับพี่ดีๆสักทีนะฮะ
อ้าวแล้วนี่ผมพูดไม่ดีกับครูมนัญชยาตรงไหนครับ หรือว่าจะต้องให้ผมเนี่ยนั่งพับเพียบคุยกับครูมนัญชยาดีครับ
เจเจ ต่อให้พี่ไม่ได้เป็นครูของเจเจ แต่ถ้าเจเจทำผิด พี่ก็ต้องลงโทษ ไม่มีพี่คนไหนหรอกนะ ที่จะเห็นน้องที่ตัวเองรักทำผิด แล้วก็อยู่เฉยๆแบบนี้
ถ้าเจเจผิดออมก็ผิดด้วยค่ะ
ออม
เพราะว่าเจเจเขาขโมยเฉลยข้อสอบมาให้ออมเอง
แต่ว่าออมไม่ได้เป็นคนบังคับนะพี่จ๋าเจเจเป็นคนขโมยข้อสอบเองอะฉะนั้นเจเจไม่คนรับผิดชอบ
แต่ออมเป็นคนลอก ออมก็ผิดด้วยเหมือนกัน
แต่ว่า
พอได้แล้ว นี่ก็ผิดกันทั้งคู่นั่นแหละ แต่พี่ยังดีใจนะ ที่ออมอะรู้ตัวว่าผิด แล้วก็มาสารภาพกับพี่ แสดงว่าออมรู้ตัวว่าสิ่งที่ออมทำเนี่ยมันผิด แล้วออมก็ไม่คิดจะกลับไปทำผิดอีก
ออมขอโทษค่ะพี่เจจ๋า พี่เจจ๋าจะปรับออมตกเหมือนเจเจก็ได้นะคะ
พี่ไม่ปรับออมตกหรอกจ้ะ เพราะยังไงออมก็ตกอยู่แล้ว
ฮะ
เฉลยที่เจเจขโมยไปอะนะ มันเป็นเฉลยของปีที่แล้ว
อ้าว
ทั้งสองคนคิดว่าพี่เนี่ยจะกล้าเอาของสำคัญเนี่ยไปเก็บไว้ในโน้ตบุ๊กอยู่ที่บ้านเหรอจ๊ะ นู่น เก็บไว้ที่โรงเรียน แต่ในฐานะที่พี่เป็นครูประจำชั้นของออม พี่ต้องหักคะแนนความประพฤติ
ค่ะ
นี่พี่ปัน ใจคอพี่จะไม่ช่วยพูดหรือพี่จ๋าช่วยออมหน่อยเหรอพี่ นี่พี่เป็นพี่ออมนะพี่
ไม่อะ
อ้าว
เพราะว่าพี่เป็นจ้าจ๋าเนี่ยนะ พี่ก็ทำแบบนี้แหละ พี่ไม่อยากให้ออมเนี่ยโตขึ้นแล้วเสี่ยงการทำผิด จนมองเห็นเป็นเรื่องปกติ เหมือนกับที่ผู้ใหญ่หลายๆคนเขาเป็นกันนะ
พี่ปันคะ แต่ว่า ออมมีเรื่องจะขอร้องพี่ปันนะคะ
ไม่ต้องห่วงนะออม พี่ไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกคุณป้าเด็ดขาด
เปล่าอะค่ะ ออมจะขอยืมตังค์พี่ปันไปซื้อโทรศัพท์ใหม่อะค่ะ เพราะว่าโทรศัพท์ออมอะค่ะ ก็คงต้องโดนคุณแม่ยึดแน่เลยอะพี่ปัน ซื้อโทรศัพท์พี่น้องหน่อยนะ
เรื่องเก่าเนี่ยยังไม่สลดเลยนะ ยังไม่สลดเลยนะ คุณน้องขา
นะพี่ปัน
ไอ้นี่เกี่ยวไหมเนี่ยฮะ
อ้าว
ลูกพี่ลูกน้องยังไม่จบ เดี๋ยวกลับมาติดตามชมกันต่อนะครับ